ค่ะสำหรับหนูก็สิมาปรึกษาคุณหมออ้อเรื่องผิวหน้าเนาะค่ะก็คือนอนดึกแล้วก็เฮ็ดให้สิวขึ้นเนาะค่ะ
แม่นครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับพวกเราก็มีงานค่อนข้างถี่นิดหนึ่งนะครับ ผมก็เลยแนะนำสองโปรแกรมมาให้เลย ก็คือ Red Clear กับ Comedone Clear นะครับผม
ค่ะสำหรับหนูสุปานก็พร้อมสิดูดีแล้วค่ะ ไปพ้อกันเลยค่ะ
ครับพี่หมออ้อครับผม
หลังจากที่เขาไปเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็สิคุณหมอมือเบาเนาะค่ะแล้วก็หน้าอาจสิเป็น
แม่นครับ แผลนิดๆหน่อยๆ
แผลนิดๆค่ะแนม
เบิ่งบ่เห็นแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
<laughs> เป็นแผลนิดเดียวจริงๆครับผมรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พี่หมออ้อบอกว่าหนึ่งอาทิตย์ให้หลังน่าจะดูดีแบบเต็มที่หล่อสวยเลยทีติเพิ่นว่า
แม่น